ยังไง
ยิงไม่เข้า เฮ้ยเฮียชัดเลย
อยู่ในห้องมั้งผมใช้กล้องอินฟราเรดไม่เจอ
โอ้โหชัดเจน
อ๋อเห็นแล้ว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 
ล้มหนึ่ง
เฮ้ย
สวย ตัวเดียวตรงนั้นเนี่ย ดูเพื่อนมันเนี่ย
วิ่งออกมาแล้วมั้ง
ยังไม่เห็นเลย
อยู่ในห้อง
โอ้ยอ่ะ
<laughs> บรรลุแล้ว
ไม่รู้ มาดูศพแล้วก็ จะยิงมันไง
เอามึงพูดเองไอ้เหี้ยบลีมึง มึงมันเป็นการ
ก็นี่ไง มาดูไงมาดู
มีหน้ามา ปฏิเสธ
เนี่ยในว่าคน
ผมก็ไม่ มึงไม่ได้เก็บอะไรเลยเนี่ยบิ๊ก
ก็ไม่ได้ว่าแต่มึงบอกมึงมารูทไง
เฮีย เฮ้ย กูได้ยินเสียง
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
ได้ยินเสียงบิ๊ก
ก่อแตกแล้วก่อแตกแล้วไร นิดเดียวนิดเดียว
เอ้ย
โอเคนิดเดียว
อ๋อ
<laughs> โอ้โหเต็มกระบาล
ตัวข้างในยังอยู่ข้างในอยู่เลย
เออ เอ้าเหี้ยเห็นได้ไงวะ
ออกมานะ
เฮ้ยมึง
มันเห็นกูอ่ะเนี่ยมันยืนค้ำหัวกูอยู่เนี่ย
เฮ้ยมันยิง เห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่อยู่หลังรถหลังรถ
โดน โดนสองนัดไม่แตกสุนทองด้วยเชี่ย
นี่ตรงนี้เลยรอรถ
แตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
โอเค เอ้ยแม่งยิงกระสุนทองแม่งไม่ล้ม เหลืออกตัวหนึ่งอ่ะ
เออตัวเดียว
นี่ ไอ้จีน
ตายกระดูกหัก เอ้ยมันคุณภาพกันปะคุณภาพกันปะ
โอ้ อู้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 
คุณภาพกันนี่
ก่อแตกมาแล้ว
เออเออ ไม่เอา AK กูยิงระยะนั้น
กูถอยมาเล่นกับบีเถอะ
เออเออ
มันเห็นกูทุกมุมเลยวะกูวิ่งไปไหนมันก็เห็นเนี่ย
อุ้ยโดนอีกตีนยิงอ่ะ ที่ฝั่งซ้ายอ่ะฝั่งซ้าย อุ้ยตรงเรามีเต็มเลยพี่
ฮอตฮอต ตีเราฮอต ไหนนะ
กูก็ว่าอยู่ยิงอะไรทำไมมันวิ่งปรีมา
อยู่นู่น
ไอ้เหี้ย มันเอากระม่วงกูไป กูไม่มีอะไรเลย
ไกลมากเลยเหรอครู
อืม กล้องอินฟราเรดทำเห็นเนี่ยแต่มันไม่เห็นผม มันวิ่งหนีขึ้นภูเขาไปสองตัว คน
งูไกลมาก
พี่โตอยู่ริมกำแพงฝั่งตรงข้ามเมืองตัวหนึ่ง
เฮ้ยมันออกไปแล้ว เรียบร้อย
เฮ้ยยิงทะลุกิ่งไม้ครับเฮ้ยพอดีผมขี้โกง
ผมก็ทะลุเหมือนกันครับทะลุทะลวงเลยครับ ไอ้พวกนี้มันทิ้งเพื่อนว่ะ
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะเพื่อนมาเหรอใช่ไหม
เดี๋ยวนะตัวผมยิงล้มอะ
ศพมัน
แต่เพื่อนมันไม่เห็นแล้วเห็นมันวิ่งถอยหลังไปตัวหนึ่งอะ
ยิงไม่ได้เก็บเลยเฮีย
ยิงเลย
นู่นไงตรงนู้นอ่ะตรงที่กูแตกอ่ะ
เอ้ามันมีอะไรให้เก็บด้วยเหรอ
มีกูดูอย่างเดียวไงกูไม่ได้รู้เลยนะ
คนอันนี้ไอ้คนจริงคนจริง
ไปกลับไปเก็บตรงนั้นเถอะ อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย ยิงไกลจัด
แตกหนึ่ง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  เป็นกระสุนจังเลยยิงโดนแต่คนแต่ไม่รู้ ไอตัวตรงป้ายไฟมันยังรูปขึ้นกาบาดอยู่เลยมันยังไม่ชุบน่าจะแห้งไปแล้วมั้งเนี่ย
อินฟราเรดมัน
คนคนคนอยู่นู่นอยู่นู่นสองตัว
เฮ้ยวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
อยู่ในนี้มีตัวหนึ่ง
ก็แตกก็แตก
ตัวนั้นก็ตัวหนึ่งอ่ะ
ใช่ข้างในนี้ตัวหนึ่ง
อยู่กำแพงฝั่งซ้ายแล้วแล้ว
เฮ้ยมันขึ้นไปแล้ว
กำแพงฝั่งซ้ายแล้วแล้ว
ขึ้นไปไหนวะ
ตรงนี้เหรอมันสลิงขึ้นไปข้างบน
บนไหนวะ
นู่นน่ะ
อ๋อ ในเมืองมีตัวหนึ่ง
มีเหรอ
มี มันห้อยปืนอยู่ท้ายกระเป๋า
เนี่ยกูมาดูตรงนี้แล้วมันไม่มีแล้วอ่ะ
เออเออเออโอเค
ไม่มีละ
มันออกไปแล้ว
หายไปเลย
ไม่มีก็เฮียแล้วไร
เฮ้ย เฮ้ย
<laughs> ดีนะกูไม่เชื่อมึงเท่าไหร่
เชื่อถือไม่ได้เชื่อถือไม่ได้ โอ้เครดิตติดลบ
ไอ้เหี้ยก็
<laughs> ดีนะกูยังไม่วิ่ง
ข้างนอกไงมึงถามกูข้างนอกอ่ะ
ดีนะกูยังไม่วิ่งป่าราบไปกูแตกละ
เครดิต ติดเครดิตบูโรแล้วไม่น่าเชื่อถือ
ไม่เอา
The Havoc train is leaving soon. Hurry up if you want to take a ride.
ก๊อก มันยิง เฮ้ย แต่ว่า12 นาทีเองนะ
12 นาที
ขึ้นไปกับมันเลยไหม
ขึ้นไปบอกกับมันนะ
ขึ้นไปบอกแล้วกลับกับมันเลย
ฝั่งตรงข้ามถึงกระโดดด้วยสแกนได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนสแกน
เฮ้ยโดนสแกน
งูถึงเวลางูแล้ว
ปิ๊บปิ๊บปิ๊บ
อ้าวงูไม่ได้แล้วไอ้สัตว์
ไม่โดนอ่ะไม่โดนเฉยกลับไปงูเหมือนเดิม
ผมโดนว่ะ
ผมไม่โดน
โดนตรงครูเลย โอ้โห เฮ้ยเหลืออีก3 นาทีว่ะขึ้นเลยไหม
ขึ้นเลยก็ได้ โอ้ย
โอ้ยโอ้ยมันยิงคืน
ยิงยิงมาจากไหนวะ จากไหนวะ ยิงเท้าผมเลยวะผมมองไม่เห็นมันเนี่ย
ให้เราขึ้น
หนึ่งนาที
1 นาที
เดินไปดูเชิง
ครูก็เปิดโล่เปิดโล่เดินขึ้นเลยพูดอะไรมะ
ไอ้ครูไปแล้ว
มันไปไม่เรียกเพื่อนเลยสัตว์
ปาปาไม่เห็น
ไม่ดีเลยแบบนี้ไม่ดีเลย
มองไม่เห็นขึ้นทางไหนวะ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย ขึ้นฝั่งซ้าย ฝั่งซ้าย
ทางซ้ายเหรอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเหี้ยโอ้โอ้ โอ้
ขึ้นแล้วผมขึ้นแล้ว
โอ้ย
โอ้ยขึ้นไม่ได้แตก
กูไปละ
เฮ้ยมันยิงกูได้ไงวะ
กูไปละ
อ่า
ออกมากู เหี้ยดันทุลังเกิน
ยิงกูตรงไหนวะโอ้มันอยู่ข้างใน มันอยู่ข้างใน ละก่อน
ขึ้นไม่ได้แล้ว เกาะแตกหมดเลยอะ
เอ้ยผมได้กลับบ้าน
ฮะ
มันยังไม่รู้ด้วยเฮ้ยอาจจะกลับได้ก็ได้นะ
ผมได้กลับบ้านจบ
กลับได้ไหม
ผมได้กลับ
ไปเถอะกูวิ่งเถอะ ไม่ทัน เฮ้ยมันไม่กลับว่ะ
ไม่ผมบวกกับมันอยู่เนี่ยผมยังยิงกับมันอยู่เลย
มันยังอยู่ว่ะ สองตัวว่ะ
แกให้ผมที
ตัวหนึ่งใกล้
โอ้ก่อนหนามาก ไอ้ครูใจลูกฟ้า
ขอแตกตัวหนึ่ง
ๆกูเกาะไม่มีแล้วเหี้ย
แย่แล้ว ยิงไม่เข้ายิงไม่เข้า
นี่มันอยู่นี่
มันอยู่ข้างซ้ายอ่ะไหนซ้ายครู
สองลุมหนึ่งตึงๆ มันก็ฮิวก่อนเหมือนกันนะ
เฮ้ย
อุ้ยโอ้โหตัวฟรี ของฟรีอะไร
โอ้ไอ้เหี้ยไปจะแตกไอ้สัตว์
เอ๊ะมันก็ถอยเหมือนกันเนี่ยมันจะไปออกเหมือนกันมั้ง
ปืนมึงระยะนั้นมันสเปรย์ได้นะไร จริงๆยิงรัวเลยมันไม่ดีดหรอก
ใช่ แม่งอยู่ข้างๆอยู่เลย
ผมปั๊มยา
เฮ้ยเหลืออีก5 นาทีว่ะพวกมึงต้องกลับมาเนี่ยถ้ามึงอยากกลับ
ไอ้ภูพาบวก
กลับไปเลยกลับไปเลยผมจะตายกับมัน
เอ้ย
<laughs>
คนจริงว่ะ
แต่มันหนีไปแล้วอ่ะไหนฮะ มันกลับทางเดียวกันแล้วแน่เลย อยากดักเอาเปล่า
เฮ้ยมันวิ่งตามมันวิ่งตาม มันวิ่งตาม
ไอเสียงวิ่งชัดเจนเลยนะ
เจอกันด้านซ้ายแน่เลย
ไม่กลับเหรอ ไม่ให้กลับก็ตายเนี่ยแหละมา มันโดนแฟด
ยิงไม่เข้ายิงไม่เข้า
โอ้ย ยิงได้ไงวะไอ้เหี้ย
ยิงไม่เข้ายิงไม่เข้ายังไงก็ยิงไม่เข้า
เอ้ยสองตัวสุดไม่พอ
อ้า
เจ้ายังคงไป
เฮ้ยเฮ้ย
ทำไมตาย ยิงไม่เข้าเอ้ยเข้าแล้วเข้าแล้ว
โอ้
เย้
3 นาที3 นาที <laughs> ไม่รู้
รุดมีเวลารุดแล้ว
ได้โปรดเอ้ยได้ไปเอาครับ เฮ้ย
เฮ้ย
อย่าเอายิงมากัดแตกยังไม่ตาย เริ่มหนึ่งเริ่มหนึ่ง
อื้อหือ
เฮ้ย
อันนั่นแหละ มันใช้อัก ซิมโอตาที่แล้ว ที่ครูยิงมันแตก
อ๋อ <laughs> มันจำชื่อแบ็คพิงได้หรือเปล่า
อื
ตัวนี้ตายเลย ตัวนี้แตกเลย
แตกแตก
โอเคโอเค